สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอยู่กับรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะพบกันเป็นประจำวันอังคารถึงวันศุกร์เลยเวลา 11 นาฬิกาจนถึงเที่ยงค่ะส่วนวันนี้หากท่านผู้ชมท่านใดมีประเด็นต้องการปรึกษาปัญหากฎหมายกับอาจารย์ประเมศอินทรชุมนุมนะคะโทรเข้ามาที่เบอร์เดิมเลยค่ะ 02 338 3834 ถึง 6 ค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้วันพฤหัสแล้วนะคะ
ย่างเข้าหน้าหนาวเนี่ยไหมรู้สึกในห้องนี่หนาว่มากเลย
ใช <laughs> อันนี้น่าจะเป็นหนาวแอร์นะคะไม่ใช่หนาวเรื่องของอากาศแต่ว่าวันนี้วันพฤหัสค่ะพรุ่งนี้วันศุกร์แล้วเวลาวันศุกร์เนี่ยพูดถึงวันศุกร์ก็นึกถึงภาคใต้เหมือนกันนะ
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีใบปลิวที่ออกมาขู่ประชาชนในภาคใต้เนี่ยห้ามมีการเปิดร้านในวันศุกร์นะคะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะรวมถึงมีการก่อผู้ก่อความไม่สงบมีการจับผู้ก่อความไม่สงบเนี่ยตอนนี้ได้เยอะค่อนข้างพอสมควรเลยทีเดียวนะคะค่ะอาจารย์คะเรื่องของถ้าสมมติว่ามีการจับได้แบบนี้โทษของการแค่ออกใบปลิวข่มขู่โทษมันเยอะไหมมันเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาความมั่นคงของประเทศชาติไหมคะ
ห้าม อืมอืม ครับ ใช่ใช่ อืม คือฮะออกใบปลิวเนี่ยมันถ้าจำฟังแค่ออกใบปลิวนะ
อืม อืม
ไม่ให้ขายเนี่ยมันก็คงไม่เป็นไร
ค่ะ
คงไม่เป็นไรแต่อาจจะเป็นเรื่องของความไม่สงบเรียบร้อยปกติแต่ว่าถึงว่าถ้าขายแล้วจะวางระเบิด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้เป็นการข่มขู่ละ นะเป็นการข่มขู่บางทีเรามองอย่างยกตัวอย่างให้ฟังเรื่องหนึ่งอย่างในคดีเรื่องหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม
ภรรยาลักปืนของสามีไปทิ้งน้ำ
ค่ะ
เพราะไม่ต้องการให้สามีไปเอาปืนไปยิงคนอื่น
อืม
อันเนี้ย บางคนต้องมองว่าเป็นความผิดฐานลักทรัพย์
ค่ะ อืมอืมอืม
บางคนต้องมองว่าไม่ใช่ความผิดฐานลักทรัพย์
อืมอืม
แต่เนี่ยศาลฎีกาเขามองยังเป็นเพื่อประโยชน์ของตัวเองนั่นแหละก็เลยก็ทิ้งเหมือนกันลักษณะอย่างนี้เหมือนกันไปขู่ก็ไม่ให้เขาขายมันก็เหมือนกับว่าถ้าขายแล้วจะฆ่าให้ตายจะวางระเบิด
ค่ะ ของอืม ค่ะ อืมอืมอืมอันนี้เป็นการข่มขู่แล้วใช่ไหมคะ
มันขาดไปนิดเดียวเป็นแล้วล่ะเป็นแล้วมันขาดอยู่นิดเดียวที่จะเป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์คือว่าเขาจะได้อะไร
อืมอืม ค่ะอืม
แต่ถึงไม่ใช่ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์แต่เป็นความผิดเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยก่อให้เกิดความไม่สงบมันผิดอยู่แล้ว แต่ถ้าวางระเบิดว่าถ้าเขียนว่าไม่ให้ขายไม่ให้ขายเฉยๆนะส่วนจะใช้ระเบิดปลอมหรือระเบิดจริงไม่ใช่สาระ
อืม ค่ะอืมอืม ค่ะแต่อยู่ที่ว่าข่มขู่แล้วเพราะว่ามีการถ้าเปิดร้านจะมีการเอาวางระเบิดไปวาง
ข่มขู่แล้ว ครับคือเรามองง่ายนิดเดียวว่ากฎหมายถ้าไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นหน่อยนึงเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
มีความผิดแหละ
อืมไปละเมิดสิทธิคนอื่นเขา
ใช่ไหมแล้วเป็นความผิดที่ร้ายแรงครับเนี่ยหลักกฎหมายมีนิดเดียวแต่ถ้าเราบอกไม่ให้ขาย
อืมอืมอืม ค่ะ
ห้ามขายนะชักชวนกันเหมือนโฆษณาว่าอย่าขายวันศุกร์เพื่อต่อต้านไอ้อย่างนี้ไม่เป็นความผิด
อืม ค่ะ อ๋ออยู่ที่เจตนา
แต่พอใส่ลูกระเบิดเข้าไปใส่ว่าถ้าขายแล้วก็จะก่อเหตุร้ายไอ้นี่เป็น
อืมอืมอืมนะคะ
ใช่ไหม คือไม่ต้องไปแปลอะไรไม่ต้องไปเปิดดูบทกฎหมายแล้วครับเรามองอย่างเงี้ยใช่แล้วที่ทำกันอยู่ทุกวันเนี่ยมันก็ใช่
อืมอืม ค่ะ อืม
นะครับถึงแม้จะจับระเบิดปลอมก็ไม่ใช่สาระแต่เราเห็นว่าเหตุการณ์ความไม่สงบเนี่ยค่อนข้างมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ อืม ก็คล้ายๆเหมือนโจรที่เอาปืนปลอมไปปล้นธนาคารเจตนาต้องการไปปล้นจริงๆถึงแม้จะใช้ปืนจริงหรือปืนปลอมก็ตาม
นั่นแหละก็โดน ใช่ ใช่ ไม่สำคัญสำคัญว่าตัวหลักมันคืออะไร
อืม ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็ได้ตัวมาคนสองคนก็บอกรับจ้างมาแค่500
ใช่
บาท
ค่ะ
นะครับชีวิตเขาเนี่ยมันมีความสุขมากมันก็ได้500 บาทแล้วทำให้คนทั้งเมือง
แล้วทำให้สร้างความปั่นป่วนได้นะคะ
นะ ผมบอกว่าไม่ว่าอยู่ศาสนาไหนละศาสนาพุทธเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ไม่ให้อภัยอยู่แล้วล่ะแบบนี้นะสมมติถ้าเป็นของพระเราก็คงไม่ยอมหรอก
อืม ค่ะ อืม
ยิ่งอิสลามนี่จริงๆเขาไม่เบียดเบียนกันนะเขาใช้คำดีๆกว่าเรา
ค่ะ ตามคำสอนอืม
นะ สงบ
ค่ะ
สันติ
ใช่มีสันติสุข
นะครับ สันติสุขเนี่ยเขาใช้คำว่าสันติเนี่ยของเขาเนี่ยหนักกว่าเราของเรานี่สงบคือมองของพุทธศาสตร์เนี่ยอยู่ข้างใน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สว่างคือมีความกระจ่างแล้วก็
อืม
สงบสะอาด
ค่ะ
มันก็คืออยู่แค่นี้
อืม ค่ะ
อยู่ข้างในแต่ของมุสลิมเขาเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
สันติ
อืม
คือต้องไม่ทะเลาะเบาแว้ง
ต้องให้เห็นอืม
แล้วหลักศาสนาเขาเวลาเขาลงโทษก็ลงโทษหนักคนที่กระทำความผิดใช่ไหม
ค่ะ อืม
ลักทรัพย์ตัดมือ
ใช่ใช่
ข่มขืนแขวนคอ
อืมโทษหนักของเรายังมีการอืม
เพราะเรามอง ของเรายังมีอภัย ยังมีทฤษฎีองคุลิมานอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมแต่มุสลิมเขาไม่มีเรื่องพวกนี้นะครับเราก็มองให้เห็นชัดว่า
อืม ค่ะ
คนที่มาอย่างเงี้ยผมไม่เชื่อหรอกว่าเป็นความสอนตามลัทธิศาสนาครับ
อืม
นะครับ
ค่ะ
อย่างสมัยก่อนถ้าเราไปศึกษาสงครามครูเสดอะไรมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งของการแย่งชิงแผ่นดินกัน
อืมอันนั้นคนละกรณี
แย่งชิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันแต่ไม่ใช่ไปห้ำหั่นกัน
อืมอืม อืม
ถ้าเราไปอ่านสงครามครูเสดมีการบอกนะออกไหมถ้าออกก็จบเราจะไว้ชีวิตกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าไม่ออกก็สู้กันต่อไปก็ผัดกันรบผัดกันชนะนี่คือทฤษฎีของเขา
อืม ค่ะ
นะครับผม
ซึ่งมันใช้ทฤษฎีเดียวกับในประเทศเราไม่ได้หรือเปล่าคะ
เดียวกัน มันอย่างนั้นไม่ได้อย่างนี้ไม่ใช่
อืม ค่ะ
คือถ้าจะอยู่ให้สงบเนี่ยอยู่ให้สันติสงบคุณต้องเข้าใจว่าทำอย่างไรเราอยู่ร่วมกันมาไม่เห็นเป็นไรเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับในหลายๆประเทศเขาก็ไม่เป็นไรเขาก็อยู่ได้
ค่ะ
นะครับเอาละก็
ก็คงอันนี้คงต้องให้เจ้าหน้าที่ลงไปทำความเข้าใจกับประชาชนด้วยนะคะ
ครับ ทีนี้ถ้าใครไปภาคใต้นี่ผมเคยไปเยี่ยมนะครับไปกับผู้บังคับบัญชาไปเยี่ยม
อืม ค่ะ
เพื่อนข้าราชการที่นั่นเราก็รู้สึกได้นะว่า มันอยู่ด้วยความ ไม่สงบอ่ะ
อืมหรือ
มันมีกลิ่นอายของความหวาดระแวงซึ่งกันและกันอยู่น่ากลัวพอสมควร
อืม ค่ะ อืมนะเวลาที่เราลงภาคใต้เองเวลาที่มีบังเกอร์มีเจ้าที่ตำรวจทหารเดินตระเวนไปตระเวนมาดูน่ากลัวนะคะ
นะ ครับ ก็น่ากลัวนะดูน่ากลัวเหมือนกับเขตสงครามในหนังนะครับแต่ว่าความจำเป็นก็จำเป็นแต่ละขนาดอยู่กันเต็มขนาดนี้ก็ยังมีการวางระเบิดได้นี่ก็ต้องเป็นข้อสังเกตเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม
นะครับบางคนก็หยุดก็หยุดไปแต่จะเสนอว่าให้หยุดราชการเป็นวันศุกร์ซะเลยทีเดียวมันคงไม่ได้ละมั้งนะ
ค่ะ อืมนะคะมันจะเป็นแค่บางกลุ่มบางก้อนหรือเปล่าเฉพาะ3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งที่
ใช่ครับ
จังหวัดอื่นๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้หยุดกัน
ต่อไปผมว่ามันน่าจะดีขึ้นนะเพราะดูสถานการณ์ในขณะนี้อย่างท่านผู้บัญชาการ
อืม ค่ะ
ตำรวจแห่งชาติท่านก็ลงไป
ค่ะเพิ่งลงไปเมื่อวาน
แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกอะไร
ค่ะ
ได้ใจตำรวจทางนั้นเยอะ
อืมค่ะ
นะครับเมื่อเหลือปรับทิศทางระหว่างทหารกับตำรวจนะอ่ะ
อืมนะคะค่ะมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะอาจารย์นอกจากเรื่องของการขู่ห้ามขายวันศุกร์แล้วนะคะ
อันนี้น่าสนใจมากเลย
อันนี้น่าสนใจเป็นเรื่องของปัญหายาเสพติดแต่ว่าอันนี้มีการแอบอ้างกันเขาบอกว่ามันเป็นการงัดกันเองหักหลังกันเองระหว่างเครือข่ายยาเสพติดด้วยกัน
<laughs> โดยอ้างว่าเป็นปปส.
ใช่แล้วเข้าไปค้นบ้านเขาแล้วมีการเข้าไปเสมือนเป็นการยึดทรัพย์ค่ะอาจารย์นะคะเข้าไปยึดขโมยรถเขาเลยว่าอย่างนั้นเลย
พฤติการอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ตำรวจจริงก็มีนะ
อื
แล้วตำรวจจริงที่ทำอย่างนี้ก็ติดคุกกันไปเยอะแล้ว
ม ค่ะอืม
เรื่องล่าสุดที่มันหลุดบ้างอะไรบ้างพยานมันกลับคำบ้างก็ถ้าเราจำได้ก็เรื่องของตชด.สุราษฎร์ผู้กองนัด
ค่ะอืม
นะฮะยังมีหลายเรื่องก็หลุดบ้างติดบ้างไปตามเรื่องตามราวมันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราศึกษานะอันนี้ไม่ได้พูดถึงตำรวจไม่ได้ว่าตำรวจไม่ได้ว่าปปส.
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่การปราบผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนี่ผมเห็นเพื่อนตำรวจน้องตำรวจเราหลายคนเนี่ยเสียคนไปเลย
ค่ะ อืม อืมทำไมคะ
เพราะบางคนเนี่ยต้องการแฝงตัวเข้าไป
อืมอืม
เพื่อต้องการจัดการเรื่องของ
เป็นสายสืบอืมอืม
เป็นสายสืบเป็น Delivery ตามไปจนนี้ตัวเองติดยาก็มี
ค่ะ อ๋อ ทำเป็นเสมือนเป็นบุคคลเดียวกัน
จนต้องให้เหมือนอ่ะ
อืม ค่ะ
นะครับป
แต่มันกลายเป็นเหมือนไปเลย
ปส.เนี่ยเขาเคยส่งคนตามเป็นปีนะ
อืม
เราไม่เคยรู้ละคนนี้เป็นคนของปปส.
ค่ะอืม
ตามเป็นปีเลยออกมาต้องพักฟื้นกันยาวเลยนะครับอันนี้เห็นใจทีนี้วิธีการที่สองเพื่อต้องการความรวดเร็วเนี่ยมันก็มีตำรวจบางกลุ่มหรือคนที่ปราบปรามบางกลุ่มเนี่ยเข้าไปเทคเลยเทคอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อุ้มก่อนเลย
อืมเข้าไปชาร์จอืมอืม
เราก็เคยเจอก็เหมือนคล้ายๆลักษณะคล้ายๆผู้กองนัดที่เป็นข่าว
ค่ะ
พออุ้มไปไปถามไปรีดไปรีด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 ทีนี้บางทีเนี่ยพอรีดไปรีดมาเนี่ย มันได้อย่างอื่นตามไปด้วย
อืมค่ะ
นะครับมีนะตำรวจที่นนทบุรีก็มีติดตามอย่างเงี้ยรีดไปรีดมามีเงินพอเขามีเงินก็เก็บเงินใส่กระเป๋าแล้วมันก็กลายเป็นโจรโจรจับโจร
อืมอืม ค่ะ อืมได้ของเขาไปด้วยติดไม้ติดมือ
ได้ของเข้าไปด้วยแล้วมันก็เคยทีนี้ไอ้วิธีการอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เขาทำกัน
อืม
คนที่ค้ายา
ค่ะ
ก็รู้ว่า
อืม
ถ้าโดนลักษณะอย่างนี้เมื่อไหร่
ค่ะ
สงสัย
อืมจะได้แน่ๆ
ใช่ไหม แล้วรายนี้เนี่ยพอสอบไปสอบมาปรากฏว่าเกี่ยวข้องกับยา
<laughs> ค่ะ อืมใช่นะคะเข้าไปเกี่ยวโยงกันกับเครือข่าย
เห็นไหมเพราะฉะนั้นในการให้การของเขาก็ยังมีอะไรที่ค่อนข้างต้องศึกษาอีกเยอะ
ค่ะอืม
คือเขารู้นะเขารู้ว่าไอ้กรณีอย่างเงี้ยอาจจะเป็นตำรวจจริงอาจจะเป็นปปส.จริง
อืม
แต่ไอ้ตอนที่ปล่อยออกมาแล้วให้ตังค์ด้วยเนี่ยมันผิดปกติ <laughs> ปกติก็ปล่อยแล้วก็ไม่ให้ตังค์อ่ะ
อื ม ค่ะจริงๆแล้วอย่างนี้ถือว่าผิดวินัยใช่ไหมถ้าสมมติเข้าไปเกี่ยวข้องจริงหรือว่ามีการปลอมไปถ้าตำรวจทำอะคะ
ถ้าตำรวจทำเหรอ ผิดข้อหา กรรโชกทรัพย์เลย
อืม
ที่เราฟ้องคดีตำรวจปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
มีนะครับติดคุก10
ค่ะ
ปี 20 ปีนี่มี
คือถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ไปทำซะเองก็ผิดวินัยเลยโทษอาจจะหนักกว่าบุคคลทั่วไปด้วยซ้ำ
ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ ทำไม่ได้หนักกว่าหนักกว่าครับ
นะคะแล้วถ้าเป็นคนที่เข้าไปแอบอ้างล่ะคะอาจารย์
อันนี้ก็เป็นการโชคทรัพย์ธรรมดา
อืม
การโชคหรือปล้น
ค่ะแต่ว่าแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐแบบนี้ล่ะคะ
แล้วแต่ นั่นคือการใช้กลอุบาย
อื
ใช้กลอุบายไอ้การแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยคงไม่ทำให้โทษเพิ่มขึ้น
ม ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงๆแล้วไปขูดรีดเขากับประชาชนธรรมดาที่แอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วไปขูดรีดเขา
แต่ ใช่ อันนั้นมันเป็น กลวิธีเราก็เห็นตำรวจนนทบุรี
อืม
นะครับขับมอเตอร์ไซค์จนไม่จับแขกไปรีดแขกผ้าไปรีดเอาตังค์แล้วก็ปล่อย
ค่ะ อืมอืม อื
นะพวกนี้แบบลักษณะว่าอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ทำปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ม ค่ะ อืมอืม
นะครับแต่ส่วนกรณีที่คนร้ายรายนี้ทำเนี่ยผมถึงบอกตั้งข้อสังเกตเนี่ยว่า
อืม
คนที่เกี่ยวกับข้องกับการค้ายาเนี่ยสมมุติถ้าเขามีพฤติการอย่างเงี้ยพฤติการว่าถูกมีคนมาอุ้มไปเนี่ยเขาเชื่อนะว่าเป็นหน่วยปราบยาเสพติด
ค่ะ อืม อืม อื
เพราะบางที
ม
เท่าที่เจอกันเนี่ยพวกก็คือต้องเอาไปเพื่อรีดข่าว
ค่ะ
เอาคนตรงๆบางทีก็ไม่อยู่
อืม
ใช่ไหมเหมือนกับกรณีที่รถคว่ำนึกออกไหมฮะรถคว่ำแล้วที่สุดไปตามบ้านเช่าบ้านดาราอยู่
ค่ะ แล้วไปเจอมียาเสพติดอยู่ค่ะ
นะ แล้วก็มี ทหารเข้ามาเกี่ยวข้องเราจะเห็นกลุ่มนี้มันเป็นกลุ่ม
อืมอืม อืม
ลักษณะพัฒนาการของคนขายยาเสพติด
ค่ะอืมนะคะเกี่ยวโยงพัวพันกัน
นะฮะ เยอะไปหมด
แล้วก็จริงๆแล้วคือต้องเตือนเลยถ้าใครเข้าไปเกี่ยวพันยาเสพติดเนี่ยโทษค่อนข้างหนักใช่ไหมคะอาจารย์
ครับเดี๋ยวนี้ เลขทะเบียนรถสวยๆก็ไม่ค่อยอยากได้นะ
อืมมันเป็นที่ล่อตาล่อใจเริ่มเป็นยังไง
เป็นที่จับตาดูของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
นะครับติดตาเยอะๆนะก็เตรียมตัวไว้
ค่ะ อืมคือเป็นการสังเกตใช่ไหมเป็นทริคอย่างหนึ่ง
สังเกตนะสังเกตได้เลยเดี๋ยวนี้รถที่มันแปลกๆแปลกๆอย่างรถราชการอย่างกรณีรถทหารเที่ยวนั้นที่บอกป้ายทหารหรือป้าย
ค่ะ อืม
ตำรวจนะเขาเชื่อตั้งแต่ต้นว่าป้ายทหาร
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมครับ
อืมอืม
รถก็ต้องทหารคนหนึ่งต้องเกี่ยวข้องเพราะมันไม่มีร้านทำป้ายทะเบียนรถยนต์ที่ไหนก็ทำป้ายทหารขาย
อืม ค่ะ อืมไม่มีค่ะ
มีไหมล่ะ ป้ายกาตรงจักรเนี่ยป้ายกาโล่นี่ป้ายตาสมอเรือนี่ไม่มีครับไม่มีร้านรับจ้างทำป้าย
อืม อืมอืม
ที่ไหนทำขาย
อืมถ้าอย่างนั้นการที่ไปติดสัญลักษณ์แบบเนี้ยเวลาได้ก่อเหตุอะไร
เห็นไหม ต้องถูก เขาเพ่งเล็งเลยเขาเพ่งเล็งเลยยิ่งรถไปวิ่งวันเสาร์วันอาทิตย์พวกแต่งเข้ามาผมคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ปปสก็เหมือนกันบอกไอ้พวกที่แต่งเครื่องแบบนั่งรถตู้วันเสาร์วันอาทิตย์ข้ามจังหวัดเนี่ย
ชี้อืม ค่ะ ค่ะ อืมอืม อืม
มีผิดปกติ
สังเกตได้เลยเหรอคะอืม
เพราะปกติเนี่ยเขาไม่ค่อยแต่งกันทหารเขาไม่ค่อยแต่งแล้วเขาไม่ค่อย
ค่ะ คล้ายๆคล้ายๆที่เคยมีตำรวจตระเวนชายแดนที่ขนอาวุธเข้ามา
นั่นแหละคือพวกนี้ต้องแต่งเครื่องแบบเพื่อปกปิดไง
นะคะ อืมแต่ตอนนี้กลายเป็นที่สังเกตมากกว่าคนปกติที่แต่งตัวธรรมดานะคะ
เขาจะดู จริงๆเวลารถตำรวจนะครับแบบท่านผู้ชมเวลาไปไหนต่างจังหวัดถ้าเราบริสุทธิ์ใจนะครับตำรวจเขาเรียกจอด
อืม ค่ะ อืม
ถ้าเป็นกลางคืนก็หลีไฟหน้า
ค่ะ
นะตำรวจเยอะๆนะแต่ถ้าตำรวจคนสองคนอย่าเพิ่งจอดนะ
แล้วก็เปิดกระจกแล้วก็เลื่อนกระจก อืมอืม <laughs> มี
เปิดกระจกเปิดไฟในเก๋งก็จะจบครับมันไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ อืม คือต้องมีด่านที่ตรวจชัดเจนนะคะแล้วเราก็แสดงความบริสุทธิ์ใจเปิดกระจกเปิดไฟนะคะให้เขาเข้ามาตรวจสอบด้วยเพราะตอนนี้คือถ้าเจ้าที่มาตรวจสอบแบบนี้ส่วนมากจะช่วยเราในเรื่องของอาชญากรรม
ตรวจ ครับ ครับ ฮะ
นะค่อนข้างเยอะเลย
มองในแง่ดีนะมองในแง่ดีตำรวจเขาช่วยเราก็ให้ความร่วมมือหน่อย
อืม ค่ะ
โอเคนี่ก็หมดไปสองข่าวมีสายเข้ามายังไม่ทันมา
ใช่ นะคะตอนนี้กำลัง ใช่
ก็ล่าสุดก็คุณสุชาติ
ค่ะ อืมที่ไปหาอาจารย์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอืม
ที่ โอ้ค่าส่วนกลาง
ค่ะ
เดือนหนึ่ง 5-6 พันบาทนะ
อืมอืมเขาบ้านเขาเท่าไหร่นะคะประมาณกี่ตารางวา
จำไม่ได้200เกือบ200นะแต่คิดแพงมากเลย
อืมอืม อืม
แล้วก็เขตติดกันเนี่ยมันถูกกว่า
ค่ะ
เขตติดกันเนี่ยถูกกว่าแล้วติดผมบอก 5,000 บาทมันไม่ใช่ค่าส่วนกลางแล้วมั้งมันค่าเช่าบ้านหรือเปล่า
อืม ค่ะอืม
ใช่ไหมทีนี้อย่างที่เรานั่งคิดกันผมก็คุยกับคนหลายคนก็เห็นด้วยตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐาน
อืม ค่ะ
ว่าสำนักงานที่ดินเองก็มีปัญหากับเรื่องพวกนี้สำนักงานที่ดินต้องเข้าไปกำกับควบคุมนะครับเพราะว่า มันแพงเกินไป
ค่ะ
มันควรคิด per head ต่อคน
อืม
ใช่ไหม
แล้วน่าจะใช้ลักษณะเฉลี่ยเหมือนกันหมดอืมไม่ใช่ว่าอยู่ๆให้นิติบุคคลคนตั้งเองหรือเปล่า
เฉลี่ย ใช่
อืม
มันไม่น่าจะใช่มันต้องมีเนี่ยสคบเองก็ไม่ได้เข้ามากำกับมันควรจะเข้ามากำกับค่ามาตรฐานเช่นในผมยกตัวอย่างเช่นคุณนิสาอยู่คอนโด
ค่ะ อืม
คุณนิสาหนึ่งคนเนี่ยควรจะใช้ขยะเท่าไหร่
อืม
กี่กิโลต่อวัน
คือกำหนดไปเลยแต่ละเฉลี่ยแต่ละคนที่อยู่ในอาศัยอยู่
คือกำหนดไปก่อนเห็นไหมถ้าบ้านนี้มีคอนโดนี้มีคนอยู่มากขึ้นก็ต้องคูณค่าขยะมากขึ้นนี่คือลักษณะ
อืม ค่ะ อืม อืม
ส่วนค่าไฟนี่ก็เฉลี่ยได้
ค่ะอืม
นะครับถึงห้องจะใหญ่กว่ากัน10ตารางเมตร20ตารางเมตรหรือพื้นที่จะโตกว่า1
ค่ะ
100ตารางวาผมว่ามันไม่ได้เพิ่มไฟถ้าเพิ่มไฟก็คิดต่อดวง
อืมคือเฉลี่ยกันไปเลยมันจะได้เป็นค่ามาตรฐานที่ใช้ได้กันทั่วประเทศ
อันเนี้ย ต้องเฉลี่ย ทีนี้บ้านเขาอยู่แค่นี้สนามอยู่แค่นี้บ้านคนอื่นก็เท่ากันนะแต่สนามเล็กกว่าผมถามว่าค่ายามดูแลเท่ากันไหม
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะเท่ากัน
<laughs> ก็ต้องเท่ากันนะดิ
<laughs> บ้านเดียวนะคะตอนนี้มีสายจากทางบ้านมาแล้วค่ะอาจารย์คุณล้อมนะคะปรึกษาปัญหาเรื่องที่ดินค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะคุณล้อม
สวัสดีครับเชิญเลยครับ
ครับผม ผมจะขอปรึกษาเรื่องที่เลยครับ
ครับ
ค่ะเป็นยังไงคะ
ที่ผมคือมันเป็น3ล็อกอะครับ แล้วผมขายไปแล้ว2ล็อก
อ่าค่ะ
มันก็เหลือล็อกเดียว